สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันอังคารที่สี่เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับ คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ลองหาอ่านได้ถ้ามีวางจำหน่ายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับวันนี้คุณเปลวให้หัวข้อไว้ว่า อีกขั้น สวรรค์หรือเหว แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับมันก็คล้ายๆกับการปั่นรูเล็ตเหมือนกันนะครับ รูเล็ตนี่คุณผู้ฟังที่รักน่าจะรู้จักนะครับไอ้ที่หมุนๆมีลูกกลมๆอยู่แล้วก็หมุนไปหมุนมากิ๊กไปกิ๊กมานะครับ คุณเปลวบอกว่าเหมือนกับปั่นรูเล็ตเหมือนกันนะครับคือที่เห็นกลิ้งไปกลิ้งมาตรงหน้าเนี่ย ตราบใดก็ตามที่มันยังไม่นิ่งตราบนั้น ก็ยังมั่นใจไม่ได้หรอกครับว่ามันจะออกหน้าไหนนะครับ ก็ที่เพื่อไทยกับก้าวไกลเขาแถลงร่วมกันเมื่อคืนนี้นี่ก็เหมือนกัน ที่บอกว่าตกลงจะให้คนกลางอย่างนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหรือที่เรียกกันสั้นๆว่ามันนอ จากพรรคประชาชาติเนี่ยเป็นประธานสภานาทีนี้ชั่วโมงนี้จากมติของสองพรรคนี้ ใช่ครับ ใช่นะครับย้ำว่าใช่ครับ แต่วันที่สี่กรกฎาคม มติที่ประชุมสภาจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบแปดคนด้วยกัน มติวันที่สี่เนี่ยยังจะเป็นหน้าของนายวันนอหรือว่าจนถึงนาทีนั้นชั่วโมงนั้นจะพลิกเป็นหน้าอื่นได้หรือไม่มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเอาที่แน่ๆเนี่ยรอดูจาก ที่ประชุมวันนี้ชัวร์ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดพูดกันตามหน้าเสือเนี่ย ในเมื่อสองพรรคคือก้าวไกลกับเพื่อไทยซึ่งสองพรรคนี่ถ้าเกิดรวมเสียงกันจริงๆคือสองร้อยเก้าสิบสองเสียงนี่ก็ค่อนสภาแล้วนะครับ ค่อนสภาแล้วนะครับเขาตกลงกันได้ถึงจะมีใครเสนอชื่อคนอื่นชิงเนี่ยมันก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วมั้งครับ เว้นซะแต่ว่าจะมีรายการที่เรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเกิดขึ้นเท่านั้นเองอันนี้ไม่รู้ มองกันจริงๆเนี่ย ผ่านเกมชิงประธานสภาถึงตอนนี้ ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าก้าวไกลทำใจดีๆไว้นะครับ ก้าวไกลแพ้แล้วนะครับแพ้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าการเสนอวันนอเนี่ยมองเผินๆ เหมือนจะเป็นพรรคที่สาม ก็ต้องถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับคือมันไม่เสียรังวัดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ใช่ครับมันไม่เสียรังวัดด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็จริง แต่ว่าก้าวไกลเนี่ยเสียนะครับ คือเสียทั้งเชิงเสียทั้งเก้าอี้ให้กับเพื่อไทยไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันนอกับประชาชาติเนี่ยก็ใช่อื่นไกลซะที่ไหนแล้วครับ ก็คือเพื่อไทยสาขาสามจังหวัดภาคใต้ดีๆนี่เองนะครับ ที่ดูเหมือนจะเข้าขากับก้าวไกลเนี่ยมันมีแค่นโยบายสามจังหวัดใต้ที่มันตรงกันแค่นั้นเอง มันก็ตรงกันประโยชน์เฉพาะกิจร่วมกันเท่านั้นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ในวันนอจะเป็นประธานสภาเท่ากับว่าก้าวไกลเนี่ยหลุดก้นไปแล้วหนึ่งเก้าอี้นะครับ ขณะที่เพื่อไทยเองได้เก้าอี้ประธานสภามาแล้วหนึ่งเก้าอี้เนี่ยแม้วันนี้อาจจะเกิดรายการพลิกล็อกประธานสภาจากวันนอกลายเป็นคนอื่นก็ตามคนอื่นในที่นี้เนี่ย ถ้าจะมีนะครับสมมติถ้าจะมี ก็เป็นอื่นสำหรับก้าวไกลเท่านั้นแหละครับแต่จะไม่ใช่ใครอื่นสำหรับเพื่อไทยเลย พันเปอร์เซ็นต์ ก่อนวิตวินไปแล้วหนึ่งเรียบร้อยเหลือเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ก้าวไกลเนี่ยได้คว้าลมชมเงาอีกหนึ่งนะครับถ้าเกิดพลาดอีกหนึ่งที่เหลือ พรรคก้าวไกลก็ควรจะไปอภิวัตประชาธิปไตยเป็นคณะนักร้องประสานเสียงเริ่มจากเพลงที่รักรักพงษ์ซึ่งก็คือพ่อท่านโพธิรักษ์ขณะนี้เนี่ยนะครับ เคยแต่งให้กับนฤทธิ์อารีเนี่ยเอาไปร้อง เหมือนตรงท่อนที่บอกว่าอันนี้ขออนุญาตที่จะไม่ร้องนะครับ ตรงท่อนตรงเนื้อเพลงที่บอกว่าฉันทนทานใจกระไรเหลือคม ยิ่งตรมระทมทวีลี้หลบ ชะตาระอาอ่อนใจอยู่ก็อยู่อย่างผู้ปลาชัย ช้ำสุดช้ำในสวงในทรงกายทรงใจอยู่เอ่ย แพ้จนรักสิ้นสลาย ทำลายเราป่นสุดทนเปรียบเปลย แพ้ไปทุกสิ่งอกเอ๋ยไม่เหลืออันใดเลยชะตาเอ๋ยช่างเลวทราม ก็ประมาณนี้นะครับ และ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก้าวไกลก็จะต้องตกอยู่ในสภาพนี้แหละครับแพ้ไปทุกสิ่งอกเอ๋ยไม่เหลืออันใดเลยพิธาเอ๋ยช่างเลวทราม ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาดีดยี่ต๊อกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อให้โหวตเลือกพิธาสักร้อยครั้งในรัฐสภาเนี่ยโหวตยังไงยังไงยังไงพิธาก็ไม่มีทางได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปทั้งร้อยครั้งนั่นแหละครับ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันก็จะไปลงล็อกที่ตะอินตนาแล้วก็ไปเสร็จที่ตะอยู่เหมือนกับรายการเก้าอี้ประธานสภานี่แหละครับ พิธาไม่ได้เพื่อไทยก็ไม่ได้พรรคที่สามแต่สายสะดือเพื่อไทยก็ได้ไป เป็นนายกคนกลางเห็นไหมครับ จนกระทั่งความเป็นพรรคร่วมก้าวไกลเนี่ยก็ต้องชิดซ้ายตกขอบถนนไปเลยนะครับในที่สุดเราเตือนคุณแล้วก็ไม่เชื่อ เตือนแล้วว่าการประกาศยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ตามเตือนแล้วว่าการเลือกตั้งผู้ว่าเป็นนายกจังหวัดก็ตามแม้กระทั่งนโยบายของว่าที่รัฐมนตรีสิริกัญญาคนสวยก็ตามที่บอกว่าจะไปเปิดแบงก์อีกยี่สิบแบงก์แล้วก็เอามาแข่งกับโรงรับจำนำตุ้งโบ๊ะบอกได้เลยว่าดอกเบี้ยจะได้ถูกคนจะได้กู้เอาไปกินไปขี้ไปปี้ไปเล่นเนี่ยแค่พูดนี่ยังสร้างความโกลาหลโอลหม่านพอๆกับค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาทที่ทำตลาดแตกอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ แล้วจะมีใคร แล้วจะมีพรรคไหนเลยครับที่เขาอยากจะร่วมในการสร้างความชิบหายแบบนี้เนี่ย ชิบหายจนเป็นไฟเผาไหม้ตัวเองทั้งโคตรพงวงตระกูลพลอยเป็นจุนตามไปด้วยเนี่ยครับจะมีไหมครับ เอาละครับเมื่อวานนี้วันที่สามกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมรัฐสภา มีสมาชิกและก็บุคคลสำคัญเช่นประธานองคมนตรีคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีประธานศาลฎีกาประธานองค์กรอิสระสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองต่างๆที่ได้รับการเลือกตั้งและสมาชิกวุฒิสภาเข้าร่วมในรัฐพิธี ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุมความสำคัญว่า บัดนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เสร็จสิ้นลงและมีการเรียกประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดประชุมรัฐสภาตั้งแต่วาระนี้เป็นต้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายผู้เป็นสมาชิกของสภาแห่งนี้ได้ระลึกไว้เสมอว่าท่านเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากประชาชน ให้มาเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศในการใช้อำนาจนิติบัญญัติ เพื่อดำเนินการปกครองและพิจารณาออกกฎหมายต่างๆให้รัฐบาลถือเป็นหลักในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นประเทศชาติจะมีความเจริญเพียงไร ย่อมขึ้นอยู่กับสติปัญญาความสามารถและความสุจริตบริสุทธิ์ของท่านที่จะปฏิบัติหน้าที่ทั้งปวง โดยยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุด หากทุกท่านจะได้สำนึกตระหนักเช่นนี้อยู่เสมอก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จลุล่วงเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงของอาณาประชาราษฎร์และชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ขออำนวยพร ให้การดำเนินงานของรัฐสภาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จผลที่พึงประสงค์ทุกประการทั้งขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกเมื่อไป คุณผู้ฟังที่รักครับ การเสด็จไปทรงเปิดการประชุมรัฐสภาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ได้รับความสนใจทั้งจากคนในประเทศและก็คนที่อยู่นอกประเทศ เหตุผลหนึ่งเนี่ยคุณเปลวบอกว่ามันมาจากนโยบายพรรคที่หาเสียงเอาไว้ ในการเลือกตั้งนั่นแหละครับ เนื้อหาเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนที่หาเสียงจำกันได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถูกจับตามองกันมากเป็นพิเศษแหละครับว่าพรรคที่มีนโยบายเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน เขาจะมีปฏิกิริยายังไง ต่อการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมรัฐสภา ตามโซเชียลมีเดียเนี่ยจะมีคนโพสต์ข้อความเอาไว้มากมายก่ายกองเลยนะครับขออนุญาตที่จะหยิบยกขึ้นมาสักคนสองคนก็แล้วกันนะครับอย่างของผู้ที่ใช้ชื่อว่าแอนนี่แฮนดี้คราฟขออภัยถ้าสะกดผิดนะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับ วันนี้เสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยดังกึกก้องมากๆในห้องโถงพระราชพิธีชั้น สิบเอ็ด ในหลวงและพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดประชุมรัฐสภา ทรงยืนหน้าพระราชอาสน์มีพระราชดำรัสเปิดประชุมรัฐสภาแก่สมาชิกรัฐสภาและผู้เข้าร่วมพิธี ประกอบไปด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา องคมนตรี คณะทูตานุทูต ประธานองค์กรอิสระและคณะรัฐมนตรีรวมแล้วพันกว่าคนด้วยกัน นี่เป็นข้อความหนึ่งนะครับ ส่วนอีกข้อความหนึ่งครับ ใช้ชื่อว่าเพนกวินพาริช ชิวารักษ์ ผู้ที่ใช้ชื่อว่าเพนกวินเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะครับ ว่าด้วยรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา ไม่เคยมีธรรมเนียม ว่าผู้แทนปวงชนจะต้องร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมสภามาก่อน ทั้งยังเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะเป็นการประจบเจ้าแบบออกหน้าออกตาจนเกินงามไม่มีความสง่างามสมกับความเป็นผู้ได้รับมอบอำนาจอธิปไตยฝ่ายนิติบัญญัติที่ประชาชนเลือกมา ข้อความก็มีเท่านี้แหละครับ ใช้ชื่อว่าเพนกวินพริชชิวารักษ์ คุณเปรบอกว่า คุณพิธาครับ พณท่านพิธาครับ พณท่านลองตอบหน่อยสิครับ ในเมื่อก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วในเมื่อพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีสมมุตินะครับ แล้วพณท่านเนี่ย จะดำเนินการยังไงครับกับผู้ที่โพสต์ข้อความนี้นะครับจะทำยังไงครับ